สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูที่ทำมาจากปลาแซลมอนมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือเมนูปลาแซลมอนห่อกุ้งทานคู่กับซอสบัลซามิกนะคะสำหรับเมนูนี้ก็จะเป็นเอ่อซอสก็จะออกเปรี้ยวๆของตัวบัลซามิกนะคะ แล้วก็วัตถุดิบของเราเนี่ยเราก็จะใช้ปลาแซลมอนแล่บางๆมาห่อกับกุ้งแล้วนำไปนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ว่า มันมีวัตถุดิบอะไรแล้วก็ทำยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะเรามาดูวัตถุดิบในการทำปลาแซลมอนห่อกุ้งที่ทานคู่กับซอสบัลซามิกกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยปลาแซลมอนค่ะ เป็นเนื้อปลาแซลมอนที่แนนให้เขาแล่บางๆนะคะ เอาบางๆนะไม่หนามาก ถ้ามันมีแบบเป็นแพ็คๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบบนั้นก็ใช้ได้ค่ะ ค่อนข้างที่จะราคาแพงนิดนึงแต่ก็โอเคอยู่ แล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องปรุงนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยมิรินค่ะ น้ำส้มสายชูบัลซามิกค่ะ พริกไทย เกลือ กระเทียมสับ olive oil ค่ะ กุ้งสับค่ะ อันนี้แนนสับแบบไม่ละเอียดมากนะคะ ค่อนข้างที่จะหยาบอยู่ แล้วก็ หอมสับค่ะ สำหรับอัตราส่วนของเมนูนี้สามารถติดตามชมกันได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าขั้นตอนในการทำเนี่ยมันทำยังไง ค่ะ เรามาเริ่มทำปลาแซลมอนห่อกุ้งกับซอสบัลซามิกกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยแนะนำกุ้งสับค่ะ มา ผสมเข้ากับหอมใหญ่สับนะคะ ใส่เข้าไปหน่อยนึง เยอะหน่อยก็ได้ โอเค ทีนี้แล้วเราก็ ปรุงด้วยเกลือพริกไทยค่ะ นี่คลุกเคล้าให้เข้ากัน ผสมไว้อย่างนี้ เดี๋ยวเราจะนำไปห่อกับตัวปลาแซลมอนกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ค่ะ ตอนนี้เราจะนำตัวปลาแซลมอนมาห่อกับกุ้งกันแล้วนะคะ เริ่มด้วยนี่เลย นำแผ่นปลาแซลมอนมาวางค่ะ ค่อนข้างที่จะบางแล้วก็เล็กนิดนึงนะคะ เอาด้านที่มันแบบมันจะมีด้านที่เห็นป่าวว่าแบบมันไม่เท่ากัน ด้านนี้มันเล็กกว่าใช่ป่ะ ด้านนี้ใหญ่กว่า วางให้มันสลับกันนะคะ เพราะว่าตอนห่อเราจะได้ห่อได้ วางลงไป แล้วทีนี้เราก็ใส่ตัวกุ้งลงไปห่อกันค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากห่ออย่างเงี้ย จะม้วนอะไรก็ได้ตามใจ ได้หมดเลย ไม่ห้ามกัน โอเค ทีนี้เราก็จะมา จับหมุนๆให้เป็นจีบนะคะ อย่างนี้ เห็นหรือเปล่า ม้วนๆวนๆแค่เนี้ย แค่แบบให้มันพอดูสวยงาม โอเค ประมาณเนี้ย แล้วเราก็วางใส่จานไว้นะคะ จะนำไปนึ่งกัน เดี๋ยวนั้นทำอีกอันให้ดู นี่ เห็นไหมวาง อันนี้ก็วางสลับกัน มันจะได้มีพื้นที่ในการห่อ ใส่ลงไปเลย ขึ้นมา แล้วก็ห่อเลยค่ะ แค่บิดๆให้มันแบบ ดูสวยงามแค่นั้นเองอะ ไม่ มันไม่ได้ห่อแบบมิดอะไรมากหรอก เพราะว่าแผ่นตัวปลาแซลมอนของเรามันไม่ได้ใหญ่มาก โอเคค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งกันค่ะ แล้วเดี๋ยวแนะนำไปนึ่งให้ดูกัน อันนี้เราก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ให้มันเดือดมากๆเลย เดี๋ยวเราจะใช้เวลานึ่งประมาณ สิบนาทีค่ะ โอเค ใส่ลงไปนึ่งเลย เดี๋ยวอีกสิบนาทีเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ระหว่างที่เรารอปลาแซลมอนนึ่งใช่ปะคะ เราก็จะมาทำตัวซอสบัลซามิกกันนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยแนะนำน้ำมัน olive olive oil เนี้ยใส่หม้อนะคะ แล้วก็ตั้งไฟ ให้ร้อน นี้เราก็ใส่กระเทียมลงไป นิดนึง ทีนี้เราก็ผัดให้หอมค่ะ เพราะว่าตอนนี้น้ำมันยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ใช่ป่ะ ทีนี้ก็ตามด้วยนี่เลย น้ำส้มสายชูบัลซามิกค่ะ ใส่ลงไปเลย ไฟค่อนข้างแรงไปนิดนึง อันนี้เราจะแค่แบบผสมให้มันพอเดือดแค่นั้นนะคะ ตามด้วยนี่เลย มิริน เมื่อกี้ตอนที่บอกวัตถุดิบใช่ป่ะนะลืมน้ำตาลนี่เดี๋ยวเราจะ ใส่เพิ่มความหวานไปหน่อยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะออกเปรี้ยวๆนะคะเราต้องเอา หวานมาใส่เพิ่มหน่อย โอเคประมาณนี้ นิดเดียวพอไม่ต้องมากค่ะ ชิมรสตามชอบได้เลยนะคะเพราะว่ามันจะออกแค่แบบเปรี้ยวๆหวานๆประมาณนี้เองฉุนๆของตัวน้ำส้มสายชูบาลซามิกหน่อยนะ เราจะรอให้มันเดือด นิดนึง นี่ค่ะ ประมาณนี้ พอมันเดือดแล้วเราก็ปิดไฟแล้วก็เอาพักไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามารอตัวปลาแซลมอนได้ที่กันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ตัวปลาแซลมอนของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ครบสิบนาทีแล้ว แล้วแนนก็จัดจานวางผักสลัดไว้ด้วยนะคะ ทานคู่กัน ทีนี้เราก็เปิดมาเลย แล้วก็ ตักวางลงจานค่ะ นี่ อันนี้ใครซื้อมาทำเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ พอดี ซื้อมาแค่นี้ แต่ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวเราจะมาราดด้วย ซอส บัลซามิกกันเลยนะคะ โอเค ประมาณนี้ ซอสค่อนข้างที่จะออกรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ เพราะว่ามันมีทั้งมิรินแล้วก็มีน้ำส้มสายชูบัลซามิกใช่ป่ะ ก็ราดไป ใครราดได้สวยกว่านี้ก็ เอาเลยนะ นี่นั่นทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่า เยอะ โอเค ประมาณนี้เราอาจจะหาผักอื่นๆมาตกแต่งข้างบนอีกก็ได้นะคะ จะเป็นไควาเละก็ได้หรือว่าผักที่เรามีอ่ะที่บ้านอ่ะเออตกแต่งให้สวยงามสำหรับอัตราส่วนของเมนูปลาแซลมอนห่อกุ้งกับซอสบัลซามิกนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีค่ะ